สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งใน Hora BANG กับผมทนายแบงค์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้อาจจะดูแปลกหน้าสักนิดนึงน่าจะจืดๆเพราะว่าไม่ได้ใส่แว่น นะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยผมเป็นโรค ทางสายตาคือจอประสาทจอประสาทตามันเสียทีนี้รักษาแล้วมันดีขึ้นก็เลยไม่ได้ใส่แว่นแล้วใส่แล้วมันกลายเป็นว่ามองไม่ชัดละ รอตัดแว่นใหม่ <laughs> รอให้หมออนุญาตตัดแว่นก่อนนะครับเลยตัดแว่นใหม่เออวันนี้ก็น่าจืดๆไปก่อนนะ <laughs> ขอไปด้วยนะครับดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมเนี่ยจะเป็นอย่างไรก่อนจะไปเข้าคลิปเรื่องดวงชะตาประจำเดือนฝากนิดนึงครับเอ่อท่านที่ประสงค์จะดูดวงนะทาง คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งผมก็มีจัดเป็นแพ็กเกจไว้นะนะครับดูแต่เรื่องงานอย่างเดียว นะครับเอ่อหรือนัดคุยโทรทางไลน์คุยกันนะครับหรือให้ผมทำเป็นคลิปส่งให้นะครับหรือนัดเจอกันตัวตัวแต่ว่าการนัดเจอกันตัวผมจะคิดแพงนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่ค่อยอยากออกไปเจอใครข้างนอกนะครับไม่ใช่เพราะอะไรหรอกผมไม่ค่อยว่างนะครับคืออาชีพผมเป็นทนายอยู่แล้วมันก็มันก็เวลามันก็น้อยแล้วอ่ะนะนะครับแต่ถ้าใครอยากเจอจริงๆก็ยินดีนะครับเพราะว่าก็มีคนแวะนัดกันมาเจอตัวกันก็ ช่วงหลังนี้ <laughs> เยอะเหลือเกินนะครับอยากดูกัน จังเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องคลิปดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะฮะดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันนะครับเดือนมีนาคมเนี้ย เป็นเดือนที่สำคัญนะเพราะว่าดาวย้ายทั้งสองดวงแล้วก็มีดาวอื่นๆย้ายจนเกือบหมดเลยนะครับมีแค่สองดวงที่ไม่ย้ายไปไหนคือพระราหูแล้วก็พระพฤหัสแต่เดี๋ยวเดือนพฤหัสก็ย้ายแล้วเดือนหน้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้มีดวงชะตาที่เปลี่ยนแปลงแน่ๆนะครับสำหรับทุกๆราศีชาวลัคนาราศีกุมก่อนมีดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวประจำตัวพระราหูจะยังไม่ย้ายนะไปย้ายช่วงปลายปลายปีนะครับตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนสัตชะ ร่วมกับดาวมฤตยูนะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยผมพูดอยู่บ่อยๆแล้วว่าให้ระมัดระวังการถูกเทนะครับถูกหลอกถูกโกงความไว้เนื้อเชื่อใจของคนอื่นๆเงี้ยให้ระมัดระวังให้ดีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าเดือนนี้มีดาวมฤตยูย้ายนะครับ ไปว่ากันอีกดวงหนึ่งก่อนที่ดาวที่ไม่ย้ายไปไหนคือดาวพระพฤหัสเลขห้าดาวพระพฤหัสเลขห้าเป็นดาวเจริญกระดุมพระและลาภะโคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระเป็นเกษตรการเงินดีโชคลาภนำมาซึ่งเงินอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยดวงชะตาการเงินจะยังคงดีนะไม่น่ากังวลอะไรที่ต้องระวังก็ไอ้คนรอบข้างเนี่ยแหละเพื่อนสังคมทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับระวังพาไปเสียเงินเสียเสียเงินเสียทองงั้นไปลงทุนลงทุนอะไรเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ผลกำไรตอบแทนกลับมามันจะยุ่ง นะครับ ดูให้ดีแล้วกันเชื่อมั่นตัวเองเป็นดีที่สุดนะครับเดือนนี้ดาวย้ายเพียบเลยนะครับเดี๋ยวไปทีละดวงนะครับก็คงรีบไปหน่อยไม่งั้นมันจะเสียเวลาเอาวันแรกก่อนเลยนะครับดาวที่ย้ายคือวันที่หนึ่งมีนาคมเลยต้นเดือนเลยวันแรกของเดือนเลยครับพระเสาร์เลขเจ็ดย้าย พระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรมากุมลัคนาของชาวลัคนาราศีกุม อืม บอกเลยนะ ใครก็ตามแต่ราศีกุมเนี่ย หรือญาติพี่น้องบุพการีผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นราศีกุมนะลัคนานะครับราศีกุม ถ้าท่านเจ็บป่วยป่วยหนักในช่วงเนี้ย ดูแลให้เต็มที่เลย นะครับสละเวลาดูแลท่านให้เต็มๆเลยนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนเพราะเป็นช่วงเวลาที่น่าห่วงมากสำหรับดาวพระเสาร์ที่มาอยู่ตรงนี้โอเคไหมครับแล้วมาระวังให้ดีกันแล้วกันดาวพระเสาร์ของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมาไม่ได้ส่งผลดีเลยนะ ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์นะครับเป็นประธานดาวบาปเคราะห์ของดาวบาปเคราะห์ทุกดวง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างหนัก ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยก็เน้นอยากให้ทำบุญนะครับหรืออยากรู้ทำอะไรทำยังไงแก้ดวงยังไงบ้างติดต่อมาดูดวงกันดีกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับอย่าพลาดกันเสาร์พระเสาร์อยู่แบบนี้ไม่ดี นะครับ อยู่สองปีครึ่งด้วยนะ โอ้โห เจ๊กอักนะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่แปดมีนาคมแปดมีนาคมนี่นะครับดาวมฤตยูย้าย มฤตยูจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุไปร่วมพังคาร คนราศีกุมเนี่ย เดินทางระมัดระวังอุบัติเหตุ กับญาติพี่น้อง ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งหรือการไม่ไม่เข้าใจกันด้วยโอ้โห เอ้ยมันค่อนข้างหนักนะ <laughs> เดือนมีนาคมค่อนข้างหนักพอสมควรเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเอาจริงๆนะดูดวงกันดีกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวเดินแบบนี้เนี่ยก็ก็ควรดูนะพูดจริงๆนะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสิบเอ็ดนะสิบหนึ่งนะมีนาคมดาวพระพุธเลขสี่ย้ายดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือน ปุตตะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรเข้าไปในเรือนกระดุมพระคือการเงิน อืม พระพุธเดินแบบนี้เนี่ย ถ้าท่านมีญาติผู้ใหญ่ <laughs> โอ้ชาวลัคนาราศีกุม เออมีญาติผู้ใหญ่นะ ถ้ามีญาติผู้ใหญ่มีผู้ใต้บังคับบัญชาคือ เน้นๆเป็นเป็นญาติแล้วกันทั้งทั้งทั้งที่เป็นญาติผู้ใหญ่แล้วก็เป็นบุตรหลานเลยเงี้ยช่วงเวลานี้ให้ดูแลสุขภาพให้ดี มีโอกาสที่ท่านจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องพวกนี้นะ เป็นช่วงจังหวะไม่ค่อยดีเลยอะราศีกุม ผมเน้นลัคนานะ ลัคนาราศีกุมนะครับดูดวงกันดีกว่าเดี๋ยวจะบอกว่าให้ไปทำบุญอะไร นะครับ ผมดูกับผมอ่ะดูผ่านทางไลน์ก็ได้ หรือว่าจะให้ผมทำคลิปก็ได้ เออมันถ้าดูโทรคุยส่วนตัวกันมันห้าเก้าเก้าเองนะครับทำคลิปให้ก็หกร้อยเก้าสิบเก้าไม่ได้แพงมากมายจริงๆถ้า อย่างน้อยๆเนี่ยมาดูดวงว่าจังหวะดวงของเรามันต้องแก้ไขยังไงแบบนี้ผมว่าก็โอเคนะนะครับจะได้ไปทำให้มันถูกต้องถูกส่วนเออตามดวงของเรานะจะดีกว่านะครับต่อไปนะครับในวันที่สิบสองมีนาคมสิบสองมีนาคมดาวพระอังคารย้ายหัวนี้ค่อยเบาขึ้นหน่อย พระอังคารเลขสามเนี่ยนะครับเป็นดาวเจริญสัจจะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจริญกัมมะโคจรเข้าไปในเรือนปุตตะนะครับโอเคละก็ยังดีนะเออชาวลัคนาราศีกุม เรื่องความรุนแรงเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับความไม่เข้าใจกันเรื่องของการเจ็บป่วยอุบัติเหตุตรงนี้เริ่มมันลดน้อยลงแล้วนะครับ แสดงว่ามันแค่วันเดียวเองที่อันตรายคือระหว่างวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสองแต่ก็เอานะอย่าเพิ่งไปวางใจมันอังคารมันเดินแบบเนี้ยมันไม่ค่อยดีหรอกแล้วไปอยู่ในเรือนปุตตะอีก อืม มันเป็นพินทุบาทอีก <laughs> โอ้ยแย่ละ ชาวลัคนาราศีกุมดูดวงนะผมว่านะเออ เรื่องราวอาจจะไม่ได้กระทบไม่เจอเราโดยตรงแต่ว่าก็มีผลกระทบ นะครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะเรื่องเจ็บป่วยเจ็บตัวอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะมีนะเดือนมีนาคมนี้นะครับมาว่ากันดีกว่า ต่อไปนะครับในวันที่สิบห้ามีนาคมดาวย้ายพร้อมกันสองดวงเลยนะครับก็คือดาวอาทิตย์และดาวพระศุกร์ มาว่ากันในดาวพระอาทิตย์ก่อน ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจริญปัตตนินะ <laughs> โคจรเข้าไปในเรือนกระดุมพระ นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยโอเคแหละพระอาทิตย์ยังเดินดีผมว่านะ มีเรื่องมีราวมี มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นกับเรื่องของ ไม่เป็นเรื่องไหลแหล่เรื่องเจ็บป่วยเรื่องอุบัติเหตุแต่ก็เอานะผมว่าชาวลัคนาราศีกุมยังเป็นเรื่องดีเรื่องนึงก็คือว่ายังหาเงินได้นะ ยังมีรายได้ยังมีรายรายรับเข้ามานะครับต่อให้มีเรื่องราวก็ดูจะมีจ่ายแต่แหม มีเงินแล้วเอาไปใช้ที่มันเกิดประโยชน์แล้วเกิดผลผลประกอบรายได้กลับมาน่าจะดีกว่ามาจ่ายเรื่องพวกนี้นะนะครับก็เดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยวค่อยมาดูว่าใครสะดวกก็มาต่อไปก็ดาวพระศุกร์นะครับย้ายวันเดียวกันเลยสิบห้ามีนาคม ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วย โคจรเข้าไปในเรือนสหัชชะนะครับเอานะผมว่า <sighs> ก็ยัง ก็ยังมีตัวช่วยที่ดีนะอ่ะโอเคนะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเข้ามา ช่วยเหลือนะทั้งผู้ชายผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายแล้วเป็นผู้หญิงเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเลยนะครับเข้ามาคุกคีตีโมงมาช่วยดูแลเราผมว่าก็ก็ดีแต่ว่าก็เป็นช่วงเดือนที่หนักหนาวการพอสมควรนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะนะครับหมดยังเนี่ย เห็นใจจังเลย พยากรณ์เราก็เหนื่อยเหนื่อยแทนต่อไปนะครับวันที่ยี่สิบสามมีนาคม ยี่สิบสาม มีนาคมเนี่ย ดาวพระเกตย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอริโทษทีไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยยังไงยังไงผมว่าทำบุญอ่ะเอาไว้ดีกว่าผมว่าดูท่าทางนะเป็นเดือนที่ สองเดือนเลยทั้งมีนาและเมษานะ มาดูดวงดีกว่าเดี๋ยวบอกให้ไปทำบุญอะไรเดี๋ยวดวงแต่ละคนเนี่ย มันมีวิธีแก้ไขไม่ค่อยเหมือนกันแตกต่างกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้แบบดูดูกันไปว่าเออให้แก้อะไรดีช่วงเวลานี้ หาที่ทำบุญแก้ไขแก้ดวงเนี่ยส่งผลที่ดีแก่ตัวเราเองน่าจะดีกว่านะครับสุดท้ายละเออวันที่สามสิบมีนาคมดาวพระพุธย้ายไปรอบที่สองนะครับดาวพระพุธนะเป็นดาวเจ้าเรือน ปุตตะนะครับ โทษทีดาวพระพุธเนี่ยเออเป็นดาวเจ้าเรือนอริโทษทีปุตตะถูกแล้วผมดูละมึนเลยพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับย้ายในวันที่สามสิบเนี่ยจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนสาชะนะนะครับเอ่อช่วงปลายๆเนี่ยก็คงมีเรื่องมารุมมาตุ้มมานะ นะครับ ระมัดระวังเรื่องมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งไว้หน่อยก็แล้วกันขัดใจกันนะครับเกิดการโกหกกันเอ่อมีการเทกันอะไรแบบนี้ถึงแม้จะมีคนเข้ามาช่วยเข้ามา เอ่อช่วยจัดการให้แต่ดูท่ารอบนี้ต้องเสียเพื่อนอ่ะอะนะครับไม่เสียเพื่อนก็เสียญาติอ่ะมีโอกาสสักอย่างนึงนะครับแหมดาวพระเสาร์นั้นมาทับลัคนาอีกเนี่ยไม่ work เลย ชาวลัคนาราศีกุมก็มีโอกาสแวะมาดูแล้วกันดูดวงรายบุคคลแล้วก็แก้ไขรายดวงไปเลยน่าจะดีกว่าจริงๆก็เป็นแค่ลัคนาราศีเดียวนะที่ผมก็แนะนำให้ดูนะครับที่เหลือก็ฟังเอาจากคลิปก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกนะครับเอาละเนี่ยคือภาพรวมดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบคลิปแล้วก็ทุกเดือนนั้นนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับกดไลค์กันให้สักนิดนึงนะฮะคนละไลค์สองไลค์เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองกด subscribe ให้ด้วยอันนี้เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์นะครับเราจะได้มีโอกาสได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับทั้งไหนที่ติดตามทาง Facebook Fanpage ก็กดไลค์กด Follow ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมกันแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปความรู้ทางโหราศาสตร์ด้วยมีประโยชน์มากนะครับกับการเรียนเองดูเองสำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ